ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณแม่อ้อยนะคะ สายน้อย ขอบพระคุณแม่อ้อยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ค่ะ นม12 ขวดนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ลองให้แม่ฟังก่อน เป่านานๆก่อนพ่อ ครับก่อนครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่อ้อยครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เสียงด้วย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันนะ พ่อป้อนก่อนแล้ว
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับเขานึกว่ามีอยู่นอน <laughs> เขาจะนอนกินอีก โอ้ย พ่อต้องให้นะเขานอนรอแล้วน่ะ ขอขวดนึง
แม่ไม่ต้องกินแล้วเนาะตอนนี้
นี่ไม่กินให้ดาวพระศุกร์
นั่งลงดี
นอนยังนอนยัง
นอนนอน นอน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 
นอนยัง
นอนก่อนนอนก่อน
ทานี้นอนได้ไหม นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนเออเก่งเก่งลูก
นอนนะ ลุกมา
ครับก่อนครับก่อน ครับก่อนครับก่อน โชว์งานน้อยๆด้วยในโชว์งานน้อยๆก่อน
ขอบคุณครับก่อนเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับดีนี่
ดูค่ะ ดูค่ะแม่แม่อ้อนเก่ง
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ
อันนี้ให้พี่ลูกอันนี้ให้พี่บ้างเนาะ ให้พี่นะครับ น้องดวง
ซ้าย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 
อาซ้ายซ้ายก่อนอาซ้ายซ้ายซ้ายอาซ้าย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 
สวัสดีค่ะสวยก่อน
สวัสดีค่ะ เสียงหวานเลยเห็บ
ซ้าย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 ก่อนซ้ายซ้ายก่อนซ้าย ซ้ายก่อนซ้าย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 บุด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 สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวยๆหน่อยลูก ขอบคุณค่ะสวยๆหน่อยขอบคุณค่ะ น้องดวงถือขวดนมรอพ่อนะลูก พ่อให้เขาหยิบให้เลยหยิบให้เขาหยิบให้ กราบขอบพระคุณแม่อ้อยนะคะที่เมตตานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวยก่อน นั่งลง
นั่งลงดีพี่ดุ้งนั่งลง
นั่งลงก่อนนั่งลง
เขาเคยกินกับพ่อไม่เคยนั่งไง
นั่งลงเลย
นั่งลงค่ะหญิงรุ่ง
นั่งลงก่อนนั่งลงดีๆนั่งลงดี
นั่งลง นั่งลงค่ะนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลง
นั่งลงไม่ได้สวัสดีค่ะนั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงก่อนเร็ว
นั่งก่อน
นั่งลง นั่งลงดีๆเร็วเร็ว
นั่งลงแล้ว
นั่งลงก่อน
ดูคอทำ คอน่ารักจังเลยลูกนั่งลงก่อนค่ะนั่งลงลูก
นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงดีๆ
นั่งลงเร็ว
นั่งลง นั่งลงเร็ว
นั่งลงนี่ได้กินนมแล้ว
นั่งลงเลย นั่งลงก่อน
เดี๋ยวนี้ไม่นั่งเลย
สองขวดสองขวดนั่งลงสองขวด นั่งลงสองขวด
นั่งลงได้สองขวดค่าก่อนนั่งลงดีๆ
นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ
ค่าก่อนคาดก่อนค่าสวย หญิงดวง
นั่งลงนั่งรอก่อนรอก่อน
นั่งรออยู่นี่แหละลูก
นั่งรอก่อนนั่งลง นั่งลงถึงได้กิน ไม่นั่งไม่ได้กิน นั่งลงเลย
ขอก่อนขอแล้วนั่งลง
นั่งลงก่อน
รู้แล้วรู้แล้ว
ขอก่อน
ทำมือสวยๆด้วยสวยๆสวยๆนานละลูก กราบขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณแม่อ้อยนะคะที่เมตตานะคะสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้บุญบารมีช้าง พระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาแม่อ้อยนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภค่ะ สาธุกับแม่อ้อยด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณแม่อ้อยนะคะ ที่เมตตานะคะ